วันนี้เชฟพามาซดน้ำแซ่บๆร้อนๆโล่งๆคอกันครับ กับเมนูปลาหมึกต้มมะนาวครับ ชิ้นใหญ่ๆคำโตๆกันเลย เริ่มด้วยกระเทียมจีนประมาณ10กลีบนะครับ เทลงไปก่อนเลยครับ ปิดฝาครับ แล้วเริ่มกดปั่นให้ละเอียดก่อนเลย ตามด้วยพริกขี้หนูสวนประมาณ15เม็ดครับ ใส่ลงไปต่อเลยครับ กดปั่นเหมือนเดิมเลยครับ เอาให้แหลกตามที่ชอบใจเลยครับ พัก2อย่างไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็มาปรุงรสชาติกันครับ น้ำตาลทราย1ช้อนชาครับ น้ำปลาดี3ช้อนโต๊ะครับ แล้วเชฟก็จะเริ่มคนน้ำตาลให้เขาละลายให้หมดเลยนะครับ แล้วก็มาใส่น้ำมะนาวไปอีก3ช้อนโต๊ะเช่นกันครับ คนให้เข้ากันเล็กน้อยครับ แล้วก็พักไว้ก่อนนะ เรามาต้มน้ำกันต่อเลยครับ ใช้น้ำเปล่า 300 ml ครับ ต้มให้เดือดเลยนะครับ แล้วก็ใส่รากผักชีลงไป2รากครับ ตะไคร้ซอย1ต้นครับ ผงปรุงรสอีก1ช้อนชาครับ ตามด้วยน้ำซอสที่เราได้ปรุงไว้เมื่อกี้นะครับ เทลงไปให้หมดเลยครับ ตามด้วยกระเทียมที่เราได้ปั่นไว้ครับ เทลงไปเลย แล้วก็พริกขี้หนูสวนที่ปั่นไว้ด้วยนะครับ เทลงไปเหมือนกันครับ ใช้ทัพพีคนให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับ แล้วเชฟก็จะใส่ปลาหมึกลงไปได้เลยครับ ตอนนี้ แนะนำว่าอย่าคนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะคาว ใช้เวลาในการต้มปลาหมึกแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ ปลาหมึกเขาจะสุกไวมากอยู่แล้ว เมื่อน้ำเดือดขึ้นมาอีกทีนึง เชฟก็จะใส่ผักชีซอยเพื่อเพิ่มกลิ่นเข้าไปเลยครับ คนให้เข้ากันอีกเล็กน้อยครับ นี่แหละครับปลาหมึกต้มมะนาวของเรา ถ้าได้ปลาหมึกไข่เข้าไปนะครับ เด็ดดวงเลยครับ ไม่รู้ว่าเมนูนี้จะเป็นเมนูทานอาหาร หรือจะเป็นเมนูทานเป็นกับแกล้มกันแน่ครับ ช่วยคิดกันหน่อยครับเมนูนี้ ลองทำกันดูนะครับ เป็นเมนูที่ค่อนข้างง่ายมากๆ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ แล้วก็อร่อยมากๆเลยครับ เป็นเมนูที่ทำให้ข้าวหมดหม้ออีกแน่นอนครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขกับการกินการรับประทานนะครับ ออกกำลังกายกันด้วย <laughs>